ท <laughs> ุบัอลมาหรอฮ่ฮ่าฮไฟไฮไฟปะน้ำะไห้ดีทำดีๆดับลมหมดแหละสวัสดีค่ะมีความสุขหลายประเด้ไปต้งเรียนเหมือนนี่เลิกเรียนแล้ว ปวดหัวเบิดมือเอ่อเบิดอาทิตย์ไม่จับน้ำแข็งค่ะลูกสกรปรกชั้นแก้วชั้นแก้วชั้นแก้วชั้นเกลีวยวอะไรนี่ไม่เล่นค่ะลูกวุ้ยท่านพี <c oughs> น่เตาทัลรูม ว่าแล้วคนค,คนน้าบูดเห็นเรามีความสุขมันต้องมาเ,เห็นไหมกูแดกวายเนี่ยมันดูน้าบูดใส่กูทําไมคะเ,คเห็นกูมีความสุขพวกมึงก็ไม่มีความสุขเลยเลย่ะอันนี้ไข่ปลได่ดาาบวกเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ดาซุมหนามา <laughs> <laughs> ถือไว้กินมา่กินเขาก็ไข่ด้วยพุกเจา้า <laughs> ว่ามันก็บ่เห็นว่าปะปะทั่วไปเห็ดแห่ๆใ,ใ,ใส่ด้วยเตะจักบาทเ<ม>ตะจักบาท<ม>ร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหาร<ม><ม>ร้านอาหารฝรั่งนี่แหละค่ะคุณไหนเอกพมเป็นมามากินสเต็กค,ค่ะมือนีรแซ่บบ่ให้ดีโอเคเคยพาดมาหาเสมให้ดีกอ่ะ กินเขากับพนี้ค่ะพบของายด้กันคุยกันอามาเคยกินอะไรกันบ้างเดกกยจั วะกรยว่เล่ถูกบลเลขบ่ตไซื้อค่ะจะคุกจุกคักจาวติเลกมือนีปาเนาะมูะม้เจ้ากันเล่น,น้อยนด่นเป็นยงังไปหาตะใสนีตะรัฐบาลในมูเจ้านี่ไปซอยตะรัฐบาลใส่นี สวัสดีพี่คิมสวัสดีจ้าเบบีไม้กินแถวใดน้ออยากอยากไหล <laughs> อยู่ลีเลยฮอนเม่นนี่ค่ะคนะไหลแซบแซบเส้นเสียบนวัวเราคมไม่อยู่ใลอสวนเฮลุกชัยเดา ว่าุนเปอร์วิวว่าแบบย่งืนกล่องสัญญาณมมี่แบบยงประถือนแบสัญญาณมากบอม่อ่อยชัดไปดิว่าเส้นเสียไปนได้่วยละไปแท็มามุนมุโอเคนาให้ดิไม่เอามือจับม่รถนะอ่ะกสกั กิไปที huh. ่หลหน้าอ้ยบายเสียบเยี่ยะกรดอนนบองริดแตงบะระกินในนน้อยแล้วขมอ้นขมวดหมดตางจมิ้นขมดให้ดีจมกับเข่ายัดนั่นมาหลายให้ดีจมรงนั้นก็บกดเสียมา ผู้ชายหลายบริจาคผู้ชายหลายค่ะนั่งกินเหล่าอยู่ข้างหลังว้าวววไหนอันดับสั้นอันดับยาวสัมบบสั้นสัญญาณบอดีเลยบอดี้ะ่ให้ให้ดีจมห้เด็กเสิร์ฟมาเร็วๆทำไมอันอาหารบนวะ ก <Indonesia> en ็ถอดแท้ปีิมเรียนเทดงานอะไรเรีนเฟสอะเงีก็แต่งตัวสวยๆในวันติบอกโอ้แต่งสวยมากแต่งสวยมากกับกินไลฟ์อะไรล่ะคะกะมื่กี้นได้ตัวใหญ่ๆได้เสือแต่ม่ให้แต่ม่หหิ โอ oh, <p> ้โดยโฮมสรีทซ well ัมโม่เขาไปเขาไปเบอร์ที่ไปเอาไอโฟนเบอร์ที่ไปเอาไอโฟนอันมันมาท่านเองหลานก็บ้ามาไอติชหนาขวอยกขวอยผสมน้ำลายฮ่าเล่ห์ขวอยดีใจเฮงขวอยไอโฟนบ้ามานะ I miss you ขอบคุณท่าชัดแล้วพิกิมพิกิมชัดแล้วพิกิมโคกน้ำมันโคกหัว

Vad ja, jag har till våran hey, gitarr hemma. Hej! Så var det saxsallad och pepparsås. Det är din eller? Vad sa du? Saxsallad och pepparsås. Pappas sas till mig. Det är till dig. Ska ja. vi säga en det var till dig? Och så var det entrecôte. Entrecôte. Ja. Alldeles för mycket. Och så var det en bit här. Ja, tackar. Det var här Sen har vi en medium Heidi, titta vad har du? Tack tack! Wow! Smaklig måltid! Mmm! jag hade laddat något. Ja, vad var det vi skulle Nu blev jag förvirrad. Vadå? Så.

Ô mày, chọc cái bài giống như ăn lên tay. Ô mày, lần thăm mày đẹp của sư. Mày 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 Nej men Så hon slutar så tidigt också! Mm. Jag vill också! Jag ska komma in nästa år. Så jag kan få vara med och ha någon som jag känner där. Har du smakat sötpotatis någon gång? Sötpotatis? Inte sötpotatis. Ja det har jag smakat. ะกินพีเมีิี่อันนี้ฮะีไทดี้ไม่ต้องใช้หรอกน่ากลัวเกินใช้ไม่ได้หรอกไทดี้อ่ะ

Varför <sum> <sum> ja, <det är> <sum> har du tagit två? Att... Där Heidi. Men varför är din sås på två? Va? Varför you du använt two? Spela <igen>. <sum> <sum> Heidi, akta. <sum> <Ja>. Försiktigt. Nej, det är jättegott. Ska du byta jag.

กินเนื้อแบบเลือดเจงส์ี่ตรงไปกินลาบลาบลาบเนื้อบานเท่าเนาะผ้าไ,ไปกินลาบเนื้อบานเท่า Salad kami tebak kia-kia <tik> <tik> Salad iya. tebak kia-kia

Vad heter den ölen? IPA IPA Jättebra! Blir det bra? Ja, jättebra อกินถือกันไขมัน <poems> มันข่แสบแยงพี่น้องหลังมันบะกินไขมันไนนเนยอรกินแต่ไเรนมอันนั้นฉัว่าจะให้เด็กคนปยก บริลลารอดอ์ดิบูนถ้ามากินสเต็กกินร้านอาหารที่มันแบบว่าเป็นสเ,เต็กเ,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 เป็นแฮมเบอร์เกอร์โดยตรงเลยมันสิสแซ่บมากไม่เป็นไรประหยักสิผาด Jag med. Kenny. Jenny och Junior. Hade sluta. Kenny junior. ह किडेलो म ทายด้กินเนื้อด้วยลูกกินเนื้อด้วยไม่กินแต่มันสลังอย่างเดียวดูแม็ดดูแม็ดแม่ทำไมล่ะลูกขึ้นไปไม่ได้หรอกซิดซิดจกซิดตะโพนี่อะ Egentligen hade vi kunnat komma till jobbet idag. Nu när jag har flyttat in till stan. Kim, du lagar bättre mat. Det var ju när den nya lokalen. Då höll vi på att städa och bygga. Nu har vi där x det där. Taxi var en antikod. Ja, antikor น่องค้อนใดล่ะที่พาวันถามว่าปีกิ้มกินสเต็กกินอย่งกินอันติโคตนะคะเพราะว่ามันมีมันมันมมีไขมันติดน้ำถ้าแบบว่ามีไขมันปีกิ้มบปกินใครได้กเชียวอดแรกเป็นเฟอร์เอ็กซ์บ็อแล้วนะเดี๋ยว宝妈เอาให้ดูเมนต์เตอร์อะไรกินกัน ผมดูวเบลาลัยมีโทรศัพท์เมฆ่ายหิรู้ปะอมดูวิววิทยลยเ่ฆดูาฟนาวาอวันไยดิอันพี่ไม่แอดมาหาหนูโอ้ยอหลาเอ้ย น้องเพียรพีกับขอความมันร้ายพีก่เคยเห็นของผู้ใดดอกจนโดนมาสิพอมาให้พีกเห็นอันขอความเก่าๆนะถ้าบไต้ตอบบได้ยังเรจะวากันเด้อน่องหลาเด้ถ้าพี่เห็นพีเห็นตอบชุกคนกู้ยไซกระตอบผู้ยิ่งกระตอบกระเทยกระตอบดูอเนื้อด้หรอกอ่ะ มูจาเป็นผู้ขอยบ่มูจาก,กินไข่มันง่วบ่ที่แบบเป็นมันมันติดนะถ้าอยข่อยไ้กินไข่มันง่วนอยีเนีมาเลสูเหรนะเดีนี่ก็่ด้แ<อ>บค,น,บคน,นั้นค่นูนนแตแน่่ Gillar du inte beanas? Inte sån där varm mm. beanas. Mm. Mm. Ja, det är varm Prova den här. Jättegod. Ja, mm. ah, den har du mm. Det är visp-sås. Pepp pepparsås. pepparsås. Mm. Jättegott. Jag gillar bara pepparsås, det är inte beanas. Det brukar vilka? Det det är ju. Ja, pepper sauce. They're also dry it. Mm. Oh. Oh. Stay in the what? Uh Huh? <laughs> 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 ปฏิจจาน้องติ้งอยากเิ็งให้ดีปฏิให้ดีให้ดีเขาให้ดีไปอันนั้นแหละ

นต้น๊ะปากมินปลาแคปาแคน่กไปบางุยไที่ไปตอกไหวเราจะลองเพ่งกับแบบบ้ามันาหมัก้าไปองเพ่งแต่ละหุ้ชูบ้า่ัสกอิทเทนเ่ยิว่ท่านนอนมัับลอยเมืองบานตุ๋ยได้ขาปลัสก๊ต Det har <snar> jag inte hört. Det är som Ska du ha det? I like cornfrukter. Not everything. I can have a little bit. Vill du ha mer? Kan du äta lite Ja, på meat. <laughs> โอ้ยเบ็ดเะพี hmm. ่น้องเลยน้องเจนจบขอบคุณค่ะ สมันซุกค่ะสว่วนมากครอบครัวสิไปกินเขาซุกครอบครัวละ่ะได้หลายครอบครัวสิไปกินเขาวกันวันสุกนี่มิ้นขอบครัวเขาคื่นเขากับผ้บาก,กันไนม่กินพอแม่ลูกนี่จะดึงเลยที่สวีเดนหกโมงสิบห้าค่ะ

Jag är god och bra. Jag är länskad när de engelska mat. Därför. De gillar att titta när man äter mat. Det är som en muffan. Ja. Mutman. <muckles> man pratar ju mer man äter. Jag inte öppna mig då. Du vet låt mig smaka nu va. Och prata. Mm. Förlåt. Man vill ha ett stycke en tun, ett fler stycken som man heter. Och det är så gamldag lite. Personen บอกใครเมียเป็นว่าเครื่องดูดเรื่องพออาบ้าหกินเขากินเขาแล้วเบานีทีนะบ่มี่มาเยาจะเป็นนอเทกบ่เป็นกินเขาแล้วเบาคือเวลาหยัมบใหยเบาเปกันเบาแต่เนี้เบียมย่ำ้ยอออนซดกับ้มืต๋าถ้ากินถ้าวัไรนออนซดป่อยกับ

มีดบาดสเต็กของเขาดีดิเสิจีไปซื้อใบบานอยู่อันใหญ่ๆหรอกกัปาดตีแซบค่ะพี่พี่ชันยันชันยันนุชนะมาดิแซบอยู่ค่ะมันเันเัอบบว่าเฉยๆแบบคุ่ยกันเรมากินเราติดกบไปกินแต่กับแซบแต่ว่ามือ้ลูดมากเล็นมากุเคลนกับใช่ทำใจนะรอน่นรอตว บอิมขอแบงขอยมเีเลิกพอมมายกินไว้ิอจะมีอเนาะคะเนาะขอยสิไปแล้วข่อยสีกุ้ยข่อยเปอข่อยน้ำบายบายค่ะขอบคุณหลายๆเนาะเมื่อจ้าบ่ไ้กินเขาก็มากินน้ำอยนี่ละมื้อนี้ห้อยอก ไม่บายหกโมงยี่สิบค่ะ